ในส่วนของ
สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคบือบ้านจานเตยอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นะครับเป็นสละสุมาลีนะครับหน่วยใหญ่ๆ
ได้ยินข่าวนะครับนายฮ้อยบอกผมมามื้อแรกเด้ครับนี่มาแล้วฝนตกนะครับ งัวก็คอยทยอยเข้ามาครับ
มักสละนะครับหรือว่าสนใจอยากจะซื้อไปฝากผู้อยู่
มื้อนี้เป็นวันพุธที่ 9 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนมาตลาดนัดบ้านจานเตยอำเภอสุวรรณภูมิเฮานะครับ เป็นตลาดเปิดใหม่ เปิดโดนเติบมาละ เฮาก็เปิดมานะครับ นายฮ้อยทั้งหลายพ้อกันบอกเอาไปตลาดบ้านจานเตยแน่เด้อ ว่าผมก็เลยมานะครับ มานำเรียนราคา อันนี้เพิ่นถามเพิ่นว่างัวควายเข้าสวยนะจักหน่อยนะครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะ
เพิ่นอยากได้เท่าไหร่อานี่
ตกลงราคาซื้อขายกันแล้ว
ฮะ
เสร็จสรรพ
70 กว่าหมายความว่าไง
75 76 นี่แหละ
อ๋อ 7,000 น่ะ
จะได้ใบขนย้ายนะครับ
อ๋อ
พี่น้องก็สามารถติดต่อขอรับได้ที่จุดรับลงทะเบียน
มาแก้ มาแก้
ครับ สำหรับใบซื้อขายแล้วก็ใบขนย้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ติดต่อขอรับได้ที่จุดรับลงทะเบียนนะครับ ฟรีทั้งสองใบนะครับ
แม่สาวน้อย อยากได้ 7,000 เท่าไหร่ก็
7,700
7,700 ต่อรองได้อีก
ต่อรองเลยเนี่ย
ต่อรองได้เนี่ย เนี่ยค่าขอมือดีวะ
อันเลิกกว่านั้นมันสิ
เออ
มันสิหาย
เอ้า ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรได้บ่ลุง
อ๋อ เบอร์โทรผมจับ
มาจากบ้านใด
บ้านจานเตยเนาะ
บ้านจานเตย
เอา หัวหน้า
ฝาก
โอ้ย บ่มีเบอร์นำ
เออ บ่มีเบอร์ เอา
เคยจำ
เพิ่นจะได้ 7,700 ครับ
โอเคครับ อันนี้บ้านไหนนั่นนี่ อ๋อ โอเคครับ
7,700
มีครับ
เดี๋ยวกล้วยงามมาแต่ไทย เขาเรียกกล้วยงาม
เออครับ เดี๋ยวนัดรุ่น นัดรุ่น
ครับ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่เอาลงรถติมื้อเนี่ย
บ่ครับ
เอาเท่าไหร่ล่ะบักเถิกน้อย
ได้ 6,000 กว่า
6,000 กว่าจักบาท
6,500
6,500
ฮะ ผู้ใดก็แบบกล้วย
อายุก็ได้อยู่ ต่อรองได้อีก ตัวนี้เด้อ
ตัวนี้ซื้อเขาแปด
ฮะ
ซื้อเขาแปด
ซื้อแล้ววะ 8,000
ขึ้นหน่อยเพิ่นขายเลยนะ
ซื้อกันแล้ว 2,000
2,500
2,500 ตัวนี้เด้อครับ
ตัวนี้บ่ฮู้เด้อของผู้ใดเนาะ
มือเจ้าง้อกล้วยนั่นล่ะ มือ
รถจอดอยู่หน้าวัดนี่
ตัวนี้เปิด 6,500 ซื่อๆ ลูกเติ้ง แม่ลูกเอาเท่าไหร่แม่ลูกอะ ครับ ใช้แม่ลูกตอนนั้นแต่แม่มัน
ตัวมันแม่ผมมีลูกตัว
ลูกผู้คือลูกแม่นี่
แม่
เอาเท่าไหร่นี่
ครับ
เปิดได้ 15,000
ครับขอต้อนรับพี่น้องกำลังเดินทางมาถึงนะครับเข้าสู่
นี่แม่ 15,000 ขอบคุณครับ
สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดิน
ลูกมันหนังดีอยู่ดิ ก็คนดี
ครับ
ต่อมาเนี่ย ต่อมาใส่แม่มัน
มา โอ้ลูกมันงามบ่ดีนี่ ลูกกับลูกแม่
แม่ครับ
เปิดได้ 15,000 ครับเบิ่งแม่ก็สูง 135ขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ครับ
15,000ต่อรองได้
ครับ
ฝากเบอร์โทรตึง
093 078 0490
มันครับ งวดเจ้าบ่นี่
แม่น
เที่ยวเจ้าบาทนี่ เนี่ยแม่กับลูกเนี่ย
ลูก
แม่น้องคนเบิดเหรอเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่น
แม่นเบิดเลยนี่
นี่แม่
อันนี้ 8,500 ซื่อ
ครับ
แม่ลูกลูกแม่
ลูกกับแม่
นี่เด้
11,000แม่ลูกลูกเถิกลูกเด้
เนี่ย
ครับ
นี่ 11,000 เนาะ
อันนั้น
หมูบักเถิกหน่อยเด้ออ่ะ
ลูกเถิกน้อยตัวละ6,000เอ้ยตัวละ6,000เอาตัวละ6,000
น้องตัวละ 6,000
ครับ
อันนี้ 11,000ครับแม่ลูก
มา
11,000ครับ
เอายังแพงเลย
กับเพิ่นให้ต่อนี่อะพอลุงนี่ 6,000ซื่อๆนี่ 6,000แม่ลูกอะ
โอ้จอย
<laughs> เพิ่นห้อง 11,000ครับนี่แม่ลูกต่อรองเอาพอลุง
ขาย 9,000
อืม
แม่กับพี่
คุ้ยแม่นบ่พอลุง
บ่ครับ
เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะห้าเพิ่นจะได้
083 343 3633
นี่แหละครับ มาจากบ้านใดเฮา
มาจากบ้านตะหยวกครับ
มาจากบ้านตะหยวกนี่ดูนี่นี่ตัวละ 6,000ต่อรองได้
ต่อรองได้
แม่ลูกแม่นั่นเท่าใดก็ 6,000เท่าใดก็แม่ลูกนั่น
แม่ลูก 11,000ครับ
บ่โตบ่จ้อยแหม 8,000นี่ครับแม่ลูกนี่ 11,000นี่แม่ลูกนี่ 8,000ต่อรองได้คือเก่า
นะครับร่วมไปถึงบุญหลานของน้องเฮา
เดี๋ยวนี้แหละ
สำหรับตลาดนัดโคกระบือและสินค้าชุมชนสหกรณ์การเกษตรปฏิรูป
มาลงมาลูกลงมาลงมาดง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  <laughs> เอาใส่กรงใหม่ไว้แล้วเหรอคือบ่ใครบ่ได้มาตลาด
อยากจะให้ทุกท่านนะครับไป ซอยเบิ่งซอยแง่งนะครับซอยอุดหนุนนะครับซอยกันประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่ๆน้องๆเฮานะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
เตรียมรถหม้อกอก มาจากไสอ่ะ
มาจากท่าตูมครับ
มาจากท่าตูม เอาลงมา
เบิ่งมาแย่งกันครับพี่น้องครับ
ไล่ละจักบาทละนี่
แม่ลูก6,700แม่สาวไร่ละ 8,000
เออเอาลงมาสักวันเดี๋ยวมันจะเห็นพี่น้องจะเห็น ไปลูกไปอยู่หันละ เสียวจักบาทละดอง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 เนี่ย อันลูกมันเตียตัวนั้น เอาเท่าไรแม่ลูกเนี่ย
500ฝา
10,500 10,500ครับ ฮะ งัวหายแค่ไหนมันอันสารดีปันเนี่ย มันเอาลงมาสักก้อนเอาลงมาสักก้อนมันจะไปใส่ขนาดสารดีดีปันนี่
แม่บ่ล่ะนี่ไหนนี่ ของผมเลยเหรอ ของเราบ่
นี่
ของเฮาบ่
พี่แม่มันน่ะ คนเดียว1,500
จักบาทครับบ่ ลูกมันไหม ลูกมันขายเดี๋ยว
เอาอยู่ดีๆลูกนิ่งๆลูก
ผมจะมาไปผมยังผมแม่หน่อยเฮียหน่อยไปเดี๋ยว
นี่แม่มัน10,500ครับ
เปล่าแท้
ทั้งเฝ้าทั้งแม่ทั้งลูกวัน
เย็นเลยอย่ามาหันเขาอีกหันเขาอีกไปโพด
10,500 อ่ะ ฝนตกครับ มันเพิ่นเลยบ่ทันเอางัวลงจากรถ ค่อยๆ ทยอยทยอยลง อันนี้ห้อยนี่กำลังเอาลงมา บ่ทันหมดอยู่นี่ เดี๋ยวสิถามราคาให้พี่น้องเบิ่งจักบาท เตากำลังเอาลงมา อันนี้ นี่แต่อาแม่ลูกมันน่ะ เอาลูกมันอยู่ข้างเทิง
งัวอ้วนจับมาบ่หมดครับ เอาแต่งัวบ่ค่อยอ้วนมาก่อน เอาอาร์ต เอาอาร์ต
โอ้ย เอามาทั้งแม่โลดปะ
เอ้า นี่คือตลาดนัดบ้านจานเตย อำเภอสุวรรณภูมิครับ ผมมามื้อแรก นัดแรกฝนตก งัวควายก็บ่ทันหลากหลายปานใด จะค่อยพบกันอีกครับ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้เท่านี้ครับ สบายดี